เมื่อเราเจอกันตอนเช้า คนทั้งหลายมักจะพูดว่า Good morning. Good morning แปลว่า สวัสดีตอนเช้า คนตอบจะตอบว่ายังไง Good morning too. Good morning too หรือจะ Good morning เฉยๆก็ได้ แล้วก็ตามด้วยชื่อของเขา ลงท้ายด้วยว่าอย่างเช่นคำว่า Good morning Bob สวัสดีบ๊อบนะสวัสดีตอนเช้าบ๊อบเป็นต้น How are you? How are you? คุณสบายดีไหม How are you? คุณสบายดีไหม I'm fine, thank you. And you? I'm fine, thank you. And you? ฉันสบายดีขอบคุณแล้วคุณล่ะ I'm fine, thank you. โอเค สวัสดีตอนเช้าเรียกว่า Good morning. Good morning สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนบ่าย Good afternoon. Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย สวัสดีตอนเย็น สวัสดีตอนเย็น ตอนเย็นเจอกัน Good evening. Good evening สวัสดีตอนเย็น สวัสดียามมื้อแลง ถ้าดึกๆมาเราจะเข้านอน เราจะไปนอนแล้ว มันดึกแล้ว จะพูดว่าไงเรียก Good night. Good night. Good night แปลว่าราตรีสวัสดิ์ นี่คือคำว่า good นะ good good ออกเสียง good good ไม่ออกเสียงว่า good ดิออกเสียงว่า good good นะส่วนคำว่าตอนเที่ยง อาจจะพูดว่า good lunch. Good lunch แปลว่าสวัสดีตอนเที่ยง หรือ good noon สวัสดีตอนเที่ยง น่าจะได้นะ ท่านผู้รู้ทั้งหลาย ถ้าพูดว่า good lunch กับ good noon ไม่ถูก ขอให้ท่านทักท้วงด้วย สาธุเจริญธรรม ถ้าใช้ได้คงไม่ว่ากันนะ Good lunch กับ good noon โอเค See you again แล้วเจอกันคลิปใหม่